Good morning เช้าวันที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นบน running track นะคะ ชั้น 15 ค่ะ พอเราเดินชั้น 15 เนาะเราก็จะเห็นมุมสระว่ายน้ำนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ระหว่างชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราได้ในตอนขึ้นเรือนะคะ สิ่งนั้นก็คือ Sea Pass Card นั่นเองค่ะ คือบัตรนี้นะคะ มันก็จะเป็นบัตรแข็งๆ อารมณ์เหมือนบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ มันก็จะได้มาตอนที่เราเช็คอินตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเรือนะคะ ซึ่งบัตรตัวนี้ก็จะมีชื่อข้อมูลเรานะคะ ว่าอยู่ห้องไหนแล้วบัตรนี้ก็จะใช้แทนเงินสดระหว่างที่เราอยู่บนเรือค่ะ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะไปกินห้องอาหารที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆ ที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ เราก็เอาบัตรนี้ไปแตะนะคะ แล้วมันก็จะชาร์จเข้ามาในบัตรเครดิตที่เรากรอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งถ้าใครมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะเขาก็จะเอาค่าใช้จ่ายไปแปะไว้ที่ประตูนะคะ หลังจากที่เดินเล่นเล็กน้อยนะคะ เราก็มารับประทานอาหารกันวันนี้ออกมาเดินกับคุณพ่อกับน้องนะคะ แล้วเราก็กลับเข้ามาชั้น 14 มากินอาหารบุฟเฟ่ต์ ถือว่าอาหารก็หลากหลายระดับหนึ่งนะคะ แต่ส่วนมากจะมีอาหารอินเดียที่เพิ่มเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ บอกเลยว่าคนบนเรือส่วนมากจะเป็นคนมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียนะคะ เยอะมากแล้วก็คนจีนค่ะ ดูทรงแล้วเราน่าจะเป็นคนไทยทั้ง 12 ชีวิตแค่กรุ๊ปเดียวที่อยู่บนเรือนะคะ จากนั้นก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัวกันนะคะ เสร็จแล้วก็เดินสำรวจกันต่อเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาส่องฟิตเนสนะคะ ชั้น 13 ค่ะ ก็จะมาดูว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ ชั้น 13 จริงก็จะมีแบบห้องสปา แล้วก็ beauty salon อะไรพวกนี้นะคะ แต่ดูทรงถ้าจะแพงอยู่เราก็ยังไม่ได้ใช้บริการนะคะ ฟิตเนสใช้ได้ฟรีนะคะ แต่ว่าก็จะมีเวลาเปิดปิดทำการของเขานะ เขาก็จะมีป้ายบอกไว้ว่าเปิดปิดกี่โมงนะคะ อ๋อลืมบอกไปในส่วนชั้นอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ชั้น 14 เมื่อกี้นะคะ เขาก็จะโดยปกติจะเปิด 7 โมงเช้านะคะ แต่เราลืมดูเวลาปิดว่าเขาปิดกี่โมง คือไม่ได้เปิดทั้งคืนนะคะ คืออารมณ์ว่าตอนเย็นเราไปกินดินเนอร์ที่ dining room เราก็เลยไม่ได้สนใจว่าชั้น 14 บุฟเฟ่จะปิดกี่โมงนะคะ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศคุณพ่อก็มาลองนะคะฟิตเนสมีอะไรบ้าง จากนั้นก็เดินสำรวจต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็น bumper car นะคะ เป็นรถบัมนั่นเองค่ะ เราก็ส่องส่องดูแล้วโอ้โห น่าสนุกนะ แต่แถวยาวเหมือนกันนะคะ ต่อแถวอาจจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วเราก็จะได้เล่นนะคะ เพราะว่าการเล่นเนี่ยเขาให้เล่นแค่ 2 นาทีแค่นั้นเองค่ะ สำรวจอะไรต่างๆ เสร็จเราก็หิวนะคะ เราก็มาลองพิซซ่าครั้งแรกของเรา บอกเลยว่าพิซซ่าอร่อยมาก เป็นเมนูที่ทุกคน confirm อร่อยที่สุดบนเรือแล้วนะคะ คืออร่อยจริง เขาก็ทำเฉลี่ยนะ ก็ทำประมาณ 3 หน้านะคะ แต่ก็อร่อย คือบอกเลยเมื่อกี้กินพิซซ่าไป 3 ชิ้น แต่เราก็ยังมีแรงสู้ค่ะ เดินไปต่อนะคะ ไปดูคาเฟ่ชื่อ 270 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ที่เราเข้าได้ฟรีค่ะ นี่ระหว่างทางเดินนะคะ ก็ดูโอโถสวยงามนะคะ ชั้นนี้นี่ถึงคาเฟ่แล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปสำรวจซิว่ามีอาหารอะไรบ้าง
ในนี้นะคะก็จะมีพวกสลัดแซนด์วิชนะคะ แล้วก็พวกเบเกอรี่นะคะ และขนมค่ะ ก็จะมีชากาแฟด้วยนะคะ แบบฟรีแล้วก็แบบไม่ฟรีก็จะอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ แบบเสียตังค์รวมๆก็จะคล้ายๆบุฟเฟ่ชั้น 14 นะคะ ประมาณบ่าย 3นะคะ เรือก็มาจอดเทียบท่านะคะ แต่กว่าเราจะออกจากเรือก็4โมงเย็นแล้วค่ะ การขึ้นลงเรือนะคะ ก็จะใช้ C Pass Card นั่นแหละค่ะ แตะเข้าไปค่ะ ลงปีนังนะคะ ก็จ่ายแท็กซี่ไป 2 คันค่ะ 50 เหรียญสิงคโปร์นะคะ เท่ากับว่านั่งรถวนรอบปีนังนะคะ เพราะรถติดมากแทบไม่ได้แวะไหนเลยนะคะ แล้วก็กลับมาขึ้นเรือเหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากเรามีนัดดินเนอร์นะคะ5:15
บอกเลยว่ามื้อนี้ถูกใจทุกคนมากแซลมอนจุกๆ แล้วก็อร่อยนะคะ คือแซลมอนสดมากแล้วก็เนื้อนะคะเป็นนิวยอร์กสเต็กนะคะ คือเนื้ออร่อยมาก นุ่มมาก
คือโดยส่วนตัวก็จะชอบอาหารที่ dining room นะคะ แล้วก็รู้สึกมันก็คุ้มดีนะ แค่ต้องจองล่วงหน้าแค่นั้นเองนะคะ
แล้วอาหารที่นี่นะคะ สามารถสั่งหลายอย่างได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องสั่งอย่างละจานนะ อยากกินอะไรก็สั่งไปเลยจ้า พนักงานก็บริการดีมากเลยค่ะ ผัดไทยจานนี้นะคะจริงๆมีกุ้งมากกว่านี้นะ แต่ว่ากินไปแล้ว ถือว่าอร่อยผ่านเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็มาตบท้ายด้วยของหวานนะคะ ถือว่าวันนี้ของหวานโอเคเลยนะคะ
คุณพ่อก็แอบกระซิบมานะคะ ว่าหมูหันชั้น 14 ตรงบุฟเฟ่อะอร่อยมากอยากไปกินทุกวันเลย กินกันอิ่มจุกๆขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมาเดินย่อยอาหารกันต่อนะคะ ก็บอกเลยว่ามุมนี้เป็นมุมโปรดมากนะคะโซลาเรียมค่ะ ยิ่งช่วงเย็นนะคนยิ่งน้อยเพราะว่าน่าจะเป็นเวลาที่คนไปทานอาหารกันนะคะ เราก็มาหลั่นล้านะคะ ถ่ายรูปสวยงามนะคะ มุมนี้ ถ่ายรูปไปถ่ายรูปมานะคะ ก็เห็นเอ๊ะห้องยังว่างอยู่เอายังไงดี ก็เลยตัดสินใจมาลงจากุซซี่เลยนะคะ เป็นระบบน้ำอุ่นนะคะ โอ้โห มีแหงมาก จากนั้นเราก็ไปดูโชว์กันต่อนะคะ เป็นโชว์มายากลค่ะ เราไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้บันทึกภาพนะคะ ก็เลยไม่มีภาพมาฝากค่ะ เช้าวันที่ 3 นะคะ เราก็ลองมาเปลี่ยนบรรยากาศกินอาหารเช้าที่ห้อง dining room นะคะ ซึ่งจะเป็นห้องที่เรากินทุกเย็นเนาะ คือห้องเนี้ยตอนเย็นเราต้องจองใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนมื้อเช้ามื้อกลางวันเนี่ย ก็คือมาต่อแถวทานได้เลยนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนค่ะ ห้องนี้นะคะ เมนูในแต่ละวันก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็สั่งไปเลยนะคะ จุกๆนะคะ ก็จะดูแฟนซีกว่าชั้น 14 ขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่รสชาติก็น่าจะเหมือนกัน แต่ว่าข้อดีของที่นี่นะคะ มันจะมีน้ำพรุนนะคะ อร่อยมาก แล้วก็จะมีน้ำผลไม้ที่หลากหลายกว่าที่ชั้น 14 นะคะ เช้านี้ก็จุกๆกันไปเลยค่ะ กินอิ่มนะคะ ก็มาเดินสันทนาการถ่ายรูปกันต่ออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าโซนนี้เราก็ยังไม่ได้ถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ ร้านในโซนนี้นะคะ ร้านนี้จะไม่ฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปก็จ่ายตังค์นะคะ เราก็เลยไม่ได้เข้านะคะ เดินเล่นไปก่อนละกัน ระหว่างทางก็จะมีห้างร้านนะคะ ให้ช็อปนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ช็อปอีกเช่นเคยค่ะ เราก็เดินดูเป็นอาหารตาไปนะคะ เดินเสร็จก็ทะลุไปนั่งเล่นพักผ่อนที่โซลาเรียมชั้น 14 อีกแล้วค่ะ มุมโปรดค่ะ จากนั้นนะคะก็พาน้องชายไปขับ bumper car นะคะ โอ้โห น้องชอบมากนะคะ แล้วก็ขับเก่งมาก ขับเก่งกว่าที่เราคิดอีกนะ สนุกมากนะคะ ใช้เวลานะคะขับไปประมาณ 2 นาทีนะคะ แต่ว่าต่อแถวก็ยาวอยู่นะ ต่อแถวน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ก็คุ้มค่านะ เพราะน้อง happy มาก น้องแบบมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้ขับรถ bump นะคะ เบ็ดเสร็จทริปนี้นะคะ น้องอาร์มก็ขับรถ bump ไป 2 รอบเลยนะคะ ม่วนหลายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเดินเล่นหลันลาชมในมุมที่เรายังไม่ได้ชมนะคะ ถ่ายรูปเก็บมาฝากนะคะ เดินเล่นพักผ่อนสักพักนะคะ เราก็กลับไปกินอาหารกลางวันที่ชั้น 14 ตรงโซนบุฟเฟ่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเขามีผลไม้สดๆมาตัดแจกกันให้เห็นเลยนะคะ มีมะม่วงแล้วก็ขนุนค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมานะ ผู้คนก็ไปต่อแถวรับขนุนกับมะม่วงนะคะ ยาวเหยียดเลยนะคะ เราก็ไปเอามาทานเหมือนกันรู้สึกรสชาติโอเคนะ แต่ขนุนอาจจะยังไม่หอมเท่าขนุนบ้านเรานะคะ
กินข้าวเสร็จสักพักนะคะ ก็มาแช่จากุซซี่ให้มันคุ้มกันไปเลยค่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ
จากนั้นก็มาจบด้วยดินเนอร์อีกแล้วนะคะ เป็นดินเนอร์มื้อสุดท้ายที่เราจะทานบนเรือนะคะ ช่วงนี้ก็โปรดรับชมความอร่อยกันไปก่อนนะคะ กินดินเนอร์เสร็จนะคะ ก็มารับลมชมวิวกันกับมุมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
จากนั้นนะคะก็แยกย้ายกลับเข้าห้องนะคะ เนื่องจากวันนี้โชว์เราดูไม่น่าสนใจเนาะเราก็เลยกลับไปเข้าห้องแพ็คของเพราะว่าต้องเตรียมออกแต่เช้านะคะ ตอนเช้านะคะ เราก็ไปกินอาหารบุฟเฟ่ชั้น 14 ตั้งแต่ 6 โมงกว่าๆนะคะ
จากนั้นนะคะก็กลับมาเก็บของค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็ประมาณ 7 โมงครึ่งค่ะ ก็ไปรับพาสปอร์ตนะคะ ก่อนที่จะออกจากเรือค่ะ
process ทั้งหมดนะคะก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ 2 โมงครึ่งนะคะ เราก็ออกมากันเรียบร้อยแล้วเราก็เรียกแท็กซี่นะคะ กลับเข้าไปที่สนามบินนะคะ ซึ่งก็ 2 คันเนาะตกคันละ 68 เหรียญค่ะ ก็ถือว่าจบทริปนะคะ เรือสำราญ 4 วัน 3 คืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ